เรา ตั้งลำได้สบายอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องบินเราเล็ก ตั้งลำใกล้ๆก็ได้นะครับ นี่ผมก็อยู่ที่ เมืองย่างกุ้งสนามบินบาโกนะครับใกล้ๆเมืองย่างกุ้งอยู่ในเมืองย่างกุ้งนะครับ ของสนามบินบาโกวันนี้ผมจะเดินทางจาก ย่างกุ้งบาโกไปที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ nautical mile ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรเส้นทางบินของผมวันนี้นะครับจะบินจากบาโกนะครับเมืองบาโกนะครับของพม่าตรงด้านนี้นะครับ เมืองบาโกก็จะบินตรงมานะครับผ่านเข้าปากอ่าวตรงนี้ เมืองเมืองสะเทิมนะครับตรงตรงบริเวณเมืองสะเทิม ครับ ตรงเมืองสะเทิมตรงด้านนี้นะครับผมตรงด้านนี้จากนั้นก็ จากเมืองสะเทิมโซนด้านนี้ก็จะมานะครับ มาจอดตรงสนามบินตรงนี้ก่อนนะครับ สนามบินของโซนบริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะมีสนามบินอยู่ นะครับ โซนด้านนี้ โซนกาลิอะไรโซนด้านนี้นะครับ ก็จะบินมาผ่านเข้ามาโซนนี้ก็จะมีสนามบินอยู่แถวสะเทิมนี่แหละครับ จากนั้นก็จะมาเมียวดีนะครับ ผ่านเข้ามาเมียวดีนะครับ เมียวดีตรงด้านนี้นะครับแล้วก็มาลงแม่สอด นะครับก็จะพร้อมแล้วก็จะทำการ take off จะไปทางทิศตะทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ก็จะไปเรื่อยๆ จนรับสัญญาณของ สนามบินได้นะครับ เอ็น ดี บี ของสนามบิน มา landing เมื่อวานนี่แหละ ที่ไม่มีสนามบินเป็นสนามบินหญ้านะครับ สำหรับเมื่อวานก็ การ landing นะครับวันนี้บินออกนะครับ จากย่างกุ้งไปแม่สอดนะครับสำหรับ เอ็น ดี บี ขึ้นแล้วตรงด้านนี้เข็มชี้ไปแล้วครับเพราะนั้นเราจะบินไปนะครับ ตามสัญญาณวิทยุ ของสนามบิน ที่สองที่เราจะไปนะครับ เราก็จะบินตรงไปตามสัญญาณนะครับวิทยุ ยังกับเป็นการฝึกบินลี้ภัยเลยนะครับ เออเป็นการฝึกบินลี้ภัยไปในตัวด้วยนะครับสำหรับไฟนี้ ก็ฝึกบินพานักธุรกิจหนีออกมาจากพม่าย่างกุ้งครับไปลงที่แม่สอด เป็นการฝึกนะครับ สุดยอดเลย พานักธุรกิจ บินออกมานะครับจากไทยแลนด์บินด้วยเครื่องบินส่วนตัวนี่แหละ ก็เราก็จะเข้าไปแม่สอดนะครับ ไม่รู้ถ้าไม่มีถ้ามีปัญหาก็อาจจะไม่ landing ที่สนามบินที่สองก็ได้นะครับ ก็อาจจะตรงไปแม่สอดเลยก็ได้ บินมาที่ถึงปากอ่าวแล้วนะครับ ถึงโซนบริเวณปากอ่าวแล้วตอนนี้นะครับข้ามอ่าวไปนะครับนี่นะข้ามอ่าวมา บาโกตอนนี้เราเราบินมาถึงอ่าวตรงนี้แล้วครับจากบาโกนะครับข้างบนแล้วก็บินมาถึงตรงนี้แล้วจะตรงไปเมาะลำเลิงเนี่ยแหละครับตรงไปเดี๋ยวว่าเราจะ landing ตรงโซนด้านนี้หน่อยหนึ่ง เราจะทำการ landing ก่อน เมาะลำเลิงเสร็จแล้วก็นู่นละจะไป แม่สอดนะครับ เมียวดีนะครับลงไปทางเมียวดีแม่สอดด้วยนะครับ ไฟนี้ ก็บินจากย่างกุ้งไปแม่สอด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า nautical mile ด้วยเครื่องบินส่วนตัวเรานี่แหละ บินออกจากพม่านะครับ บินข้ามอ่าวก่อนบินข้ามอ่าว ผมว่าตัดสินใจแล้วครับจะไม่ landing แล้วผมจะตรงไปแม่สอดเลยนะครับ ผมจะลงไปแม่สอดเลย จะตรงไปเลยนะครับจะไม่พักเครื่องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นยาก take off ยาก จะไม่พักเครื่องนะครับตอนนี้ เราจะบินไปเรื่อยๆบินไปแม่สอด เลยนะครับ ที่ความสูง หนึ่งพันห้าร้อย ฟีต ตาม เอ็น ดี ดี ของเราชี้ไปนี่นะครับ บินข้ามทะเลสาบปากอ่าวทะเล แต่เหมาะลำเลิงครับ เราบินมาถึงเมืองพระอานแล้วนะครับ ที่ว่าเราจะมา landing ตรงเมืองพระอานนะ เราดูสถานการณ์ก่อนครับว่าจะสามารถ landing ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสารวินนะครับ ที่ไหลลงสู่ทะเลนะครับ จะเป็นแม่น้ำสารวินที่ไหลลงสู่ทะเล แต่ว่าตอนนี้เราก็ มาถึงเมืองพระอานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูสนามบินก่อนว่ามีสนามบินอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่ landing นะครับ เดี๋ยวผมจะมุ่งตรงไปยัง อาจจะไม่ landing นะครับ อันนี้จะเป็นเมืองพระอานนะครับ มีแม่น้ำสารวินอยู่ ผมจะมุ่งตรงไปแม่สอดเลยนะครับ จะไม่จะไม่จอดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ด้านหน้าเมืองพระอานตอนนี้ วิทยุเราชี้ไปที่สนามบินพระอานอยู่นะครับ อ๋อ ตรงด้านหน้าเห็นแล้วครับ ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ผมจะไม่ลงจอดนะครับ น้ำมันเรายังพออยู่อีก หกสิบ nautical mile ถึงอยู่นะครับ ถึงแม่สอดอยู่ เพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่ ไม่ landing ที่พระอานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พระอาน โอเค เมืองพระอาน พม่ามีสนามบินอยู่นะครับ เราไม่ลงจอดเราจะตรงไปเลยครับ น้ำมันเหลือเยอะอยู่ น้ำมันบินได้อีกประมาณ ชั่วโมงครึ่งอยู่ก็โอเคไม่น่ามีปัญหาถึงอยู่นะครับ ถึงแม่สอดอยู่แม่สอดจากนี้ก็ไปประมาณสัก สี่สิบนาที สามสิบห้านาทีก็น่าจะถึงนะครับ สำหรับแม่สอด ก็จะบินไปเรื่อยอันนี้จะเป็นเมืองพระอาน ครับของพม่าแถวนี้หมู่บ้านคนจะเยอะนะครับ นี่เลยตั้งแต่พระอานมานะครับ พระอานมา มาเยต้า คาซาวี โอ้ เยอะมากมีแต่หมู่บ้านนะครับ จากนั้นก็ข้ามเขาเล็กๆมาเมียวดีนะครับ ก็ถึงเมียวดีตรงด้านนี้แล้วก็จะ ก็จะเป็นฝั่งไทยแม่สอด หมู่บ้านเยอะโซนด้านนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลย ข้ามเขาเล็กๆไปข้ามเขาลูกนี้แหละไป ข้ามเขาข้างหน้านะไปนะครับ หมู่บ้านก็เยอะมาก ฝั่งเมียวดี ต้องทำความสูงนะครับ ก็จะปีนเขาแล้วก็จะขึ้นไปประมาณ สี่พัน ห้าพัน ฟีตนะครับ เริ่มทำความสูงเป็นแม่น้ำสารวินเราจะมองเห็นแม่น้ำสารวินอยู่ครับตรงด้านนี้นะครับ เป็นแม่น้ำกั้น ประเทศอยู่ระหว่าง ไทยกับพม่านะครับแม่น้ำสารวินเล็กๆตรงด้านนี้นะครับ เป็นแม่น้ำกั้น สารวินแม่น้ำสารวินอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะบินข้ามเขาข้ามเขาได้แล้วผมบินอยู่ประมาณ สี่พัน ฟีต ก็จะต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามีทหารอยู่แถวภูเขานี่สอยผมลงเลยนะ ก็บินต่ำมากเลย แต่เครื่องบินเล็กมันไม่ค่อยมีใครสนใจหรอก เครื่องบินเล็กไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ไม่มั่นใจนะว่าเมื่อกี้เป็นแม่น้ำสารวินหรือเปล่าแต่ว่า แม่น้ำสารวินก็จะติดอยู่ที่แม่สอดเหมือนกันนะครับ อยู่ติดอำเภอแม่สอด ส่วนหนึ่งนะครับ เราบินไปเรื่อยๆก่อน ข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนนะครับ ก็อีกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ nautical mile นะครับก็จะถึงแม่สอดครับ หลังจากที่เราบินข้ามทะเลข้ามแม่น้ำมา ข้ามหมู่บ้านของพม่ามานะครับจากนู่นแหละ ย่างกุ้งบาโกมาเรื่อยๆนะครับ ก็บินเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเราลี้ภัยยังไงอย่างนั้นเลย ฝึกบินไปนะครับ เป็นเมืองเมียวดีนะครับตรงด้านนี้ ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเมียวดีหรือเปล่านะครับ บินข้ามออกมาแล้วผมพ้นพ้นแนวภูเขาออกมาแล้ว โซนด้านนี้น่าจะเป็นเมียวดีแล้วครับผม ก็จะเห็นแม่น้ำเล็กๆอยู่น่าจะเป็นแม่น้ำเส้นนี้แหละที่เราเห็นเล็กๆเมื่อกี้ แต่สารวินน่าจะเป็นเส้นใหญ่ตรงเส้นนี้นะครับสารวินน่าจะเส้นใหญ่ นี่น่าจะเป็นเส้นเล็กอยู่นะครับ อ่าน่าจะเป็นเส้นเล็กแต่เส้นใหญ่น่าจะเป็นเส้นนี้ ตรงนี้จะเป็นเส้นที่เราเห็นเมื่อกี้แหละแม่น้ำเล็กๆเราบินไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลดระดับลงมานะครับ ลดระดับลงมาก่อน ถึงแล้วนะครับตรงด้านหน้าเป็นแม่น้ำสารวินนะ ตรงด้านหน้าเป็นแม่น้ำสารวิน ป่าสารวิน ก็แล้วก็บินข้าม ถนนฝั่งเมียวดีนะครับ ฝั่งเมียวดีมาแล้วก็จะ วิน เราก็จะเจอแม่น้ำสารวินนะครับ ที่กั้นเขตแดน ของฝั่งไทยพม่านะครับ โซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำอยู่เราก็จะเห็นแม่น้ำอยู่โซนด้านนี้ นะครับจะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำสารวิน หลายร้อยกิโลนะครับแม่น้ำ แม่น้ำนี่นะครับ เป็นแม่น้ำที่กั้นเขตแดนของเรา เราก็พ้นเข้ามาในฝั่งไทยแล้วนะครับสนามบินแม่สอดนะครับ สนามบินนี่แหละเราจะทำการ landing นะครับ โอเคเราจะ low pass ก่อน เรา ตั้งลำได้สบายอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องบินเราเล็ก ตั้งลำใกล้ๆก็ได้นะครับ ล้อผมพังนะครับล้อหน้าพัง ก็จะทำให้สะบัดเดี๋ยวต้องสั่งอะไหล่มาอยู่นะครับ ล้อหน้าจะควบคุมยากหน่อย จะมีการสะบัด สนามบินแม่สอด เอานักธุรกิจมาลงก่อน แล้วเราก็จะบินกลับไปพม่าต่อ โอเคครับ สวยงาม สมาชิกที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผม บินชิวๆครับหาประสบการณ์ ฝึกครับฝึกทักษะ